สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บ่าว ตจว.มาอัปเดตไก่ที่เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไก่แบบบ้านๆครับ มีพอขายแล้วบ่พอขาย นี่กำลังสิไข่อีกครับผม นี่ครับ รุ่นน้อยๆนี่ครับ รุ่นนี้นี่เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ มีไก่อยู่หลายครับ เป็นหนุ่มแล้วก็มีหลายอย่างครับ ดูหุ่นครับ หากินอยู่กองแกบ เลี้ยงปล่อยเลยเด้อครับพี่น้อง ปล่อยแบบบ้านๆตามธรรมชาติครับ มันหลายครับ ย่างเข้าให้มันบ่ นี่ครับ นี่ของซุมนี่หลายโซนครับพี่น้อง อู้เขาขายเหรอ มีคอกหมูมีไก่ตีแหน่ ไก่ต้มแหน่พี่น้อง หลายครับ ไก่อยู่นี่เกือบพอร้อยครับ นี่ครับ รุ่นดำๆน้อยๆนี่มีอยู่ประมาณ40กว่าตัวครับ รุ่นนี้ นี่ครับ รุ่นปลาแม่ครับ กำลังปลาแม่ มันนี่เป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่น้อง รุ่นนี้รุ่นกำลัง9ขีดโล รุ่นนี้ก็สิมีอยู่เกือบ20ตัวครับ แล้วก็รุ่นเพิ่งบ่ได้จักอาทิตย์หนึ่ง มีอยู่ประมาณ10กว่าตัวมันตายครับ แต่ว่าเลี้ยงจั่งซี้ก็ดีอย่างหนึ่งมันบ่ค่อยกลัวคนรอกินนำคนก็จริงครับ แต่ว่าปัญหาก็คืออีกา อีแหลว นี่แม่นี่เมื่อคืนนี่6ตัวนี่ จักตกนกไปไสหายไป ปัญหาสิมีแมวครับ แต่ถ้าส่ำนี้กายแล้วครับนี่ ตายแล้ว ถ้าส่ำนี้แล้วครับนี่ แม่จะปาไข่แล้วนี่ อันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็สิพอขายแล้วนะครับ นี่คือต้นทุนเราบ่มีเนาะพี่น้อง ปล่อยกินนำกองแกบ เลี้ยงหมูแหน่ บ่ค่อยได้นั่นครับ บ่ค่อยได้หัวหาให้หัวอาหาร ปีนี้ก็ได้ขายเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง ขายไป20 โต ได้เงิน2,100 2,100 2,200 หุ่นนี้ก็สิได้ขายอีกปลายๆเดือน พอโลแล้วครับ ตัวผู้พอแต่ตัวแม่บ่พอ ปัญหาอยู่นี่คือแมวครับ ปัญหาอยู่นี่สิมีแมว แมวกับอันนั่นครับ นี่ครับ พื้นที่มันกว้างครับ มันเลยบ่ได้เห็นแบบชัดๆครับ มีไก่อยู่นี่ประมาณ100กว่าตัวพู้นเด้ครับ เหลือบ่หลายหรอกครับ เหลือแม่ละ ครับแม่ละหก แม่ละเจ็ด แม่ละสี่ แม่ละห้า แบบเราเลี้ยงแบบนั่นเนาะครับพี่น้อง บ่ได้กำกับดี เทิงพ่อเลาก็มักง่าย นี่ครับ โซนนี้ประมาณนี้ เทิงอยู่ในคอกหมูแหน่ หมู่พองามๆ หมู่นี้ แม่นี่ก็เหลือหก แม่นี่เหลือห้าแล้ว อีกโซนหนึ่งครับ กำลังปาลูกไข่ครับ รุ่นนี้40กว่าตัว รุ่นนี้เป็นหนุ่มเลย ไก่ตีก็มีครับ รอกินนำคนครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว. นะครับผม คลิปบ้านๆบ่ได้ลงหลาย เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงแบบง่ายๆครับ เลี้ยงไก่บ้านครับ พอได้ฆ่าได้ใช้ครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ